สวัสดีน้องๆทุกคนค่ะ พี่ชื่อผักหวานเนอะ ส่วนวันนี้พี่ก็จะมาสอนคลิปแรกของเรื่องสารไม่บริสุทธิ์ นั่นก็คือสารละลาย ตัวทำละลาย และตัวถูกละลาย จะเป็นยังไงกันนั้นเราก็ไปเรียนกันได้เลย แต่ก่อนเรียนถ้าเกิดว่าใครอยากได้ตัวสไลด์ที่สอน ก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ description box ด้านล่างนะคะ โอเคค่ะ ไปเรียนเลย โอเค มาเข้าเรื่องกัน สารไม่บริสุทธิ์ ในหัวข้อของสารละลาย ตัวทำละลาย และตัวถูกละลาย โอเค มาดู Overview กันก่อนค่ะ ก่อนแรกพูดถึงเรื่องของสารละลายคืออะไร ต่อด้วยเรื่องของตัวทำละลาย ตัวถูกละลาย Universal Solvent แล้วก็ค่อยสรุปรวมทุกอย่างค่ะ นี่เลย สารละลาย ก็คือสารเนื้อเดียวที่ไม่บริสุทธิ์ เกิดจากสารสองชนิดขึ้นไป มาอยู่รวมตัวกัน โดยหลักๆแล้วสารละลายจะประกอบไปด้วยสองส่วน ก็คือตัวทำละลาย และตัวถูกละลาย ซึ่งตัวทำละลายปกติแล้วก็จะมีอยู่แค่ชนิดเดียวเท่านั้น อ่ะ นี่ตัวทำละลาย ก็จะเป็นสารที่ทำให้สารอื่นๆละลายได้ และจะมีสถานะเดียวกันกับสารละลาย ในขณะที่ตัวถูกละลาย ก็จะเป็นสารที่ถูกตัวทำละลายทำให้มันละลาย แล้วก็กลายเป็นสารสารหนึ่งในสารละลาย โอเค มาดูแผนภาพกัน เพื่อความเข้าใจง่าย ตรงนี้เราก็จะเห็นว่าภาพแรกเหมือนมันจะมีของแข็งอยู่ใช่ไหม ตรงนี้เป็นสารชนิดเดียวกัน ในขณะที่ไอ้ตรงนี้ก็เป็นสารชนิดเดียวกัน อ่า เราจะเห็นว่าอนุภาคของก้อนตรงนี้ที่เป็นของแข็ง มันจะค่อยๆแบบแยกออกมา ออกไปสู่ด้านนอก แล้วก็ละลายรวมกันทั้งหมด ในที่นี้ตัวที่ทำให้สารที่เป็นของแข็งนี้ละลายออกไป ก็คือตัวสารด้านบนถูกไหม สารตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นไอ้ตัวสารด้านบนตรงนี้มันคือตัวทำละลาย ในขณะที่สารที่เป็นก้อนของแข็งตรงเมื่อกี้เนี่ย ตรงนี้ก็คือตัวถูกละลาย เพราะว่ามันถูกทำให้ละลายไปทั่วสารละลายเนอะ โอเค ถ้าเข้าใจ concept แล้วก็ไปกันต่อเลย นี่ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของสารละลายค่ะ สารละลายอ่ะ มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นแค่ของเหลวอย่างเดียวนะ มันสามารถเป็นของแข็งก็ได้ หรือเป็นแก๊สก็ได้ ยกตัวอย่างก็อย่างเช่นเหล็กกล้า ทองเหลือง หรือนาค อันนี้เป็นของของแข็ง เอ่อ จะบอกเล่าสนุกสนุกนิดนึง เหล็กกล้า ก็คือมันจะเป็นคล้ายๆกับเหล็กที่พัฒนาแล้ว คือเหล็กอะเหล็กเป็นธาตุถูกไหม เหล็กคือธาตุที่เป็น เอฟ อี ในขณะที่เหล็กกล้า มันคือ เอฟ อี ผสมกับตัวคาร์บอนที่เป็นอโลหะ แล้วก็จะมีแมงกานีส แล้วก็มีซิลิคอนนิดหน่อย ซิลิคอนเป็นกึ่งโลหะ โอเค ซึ่งเหล็กกล้าจะมีคุณสมบัติที่แข็งแรงมากกว่าเหล็กธรรมดาที่เป็นตัวธาตุค่อนข้างสูง ก็เลยเอาไปใช้ในการก่อสร้างอะไรต่างๆได้ค่ะ โอเค ต่อมามาดูตัวอย่างของของเหลว อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่แบบเห็นได้ตามครัวทั่วไปก็คือ เป็นน้ำเกลือกับน้ำส้มสายชูนะ น้ำเกลือก็คือน้ำบวกเกลือ ในขณะที่น้ำส้มสายชูก็คือน้ำบวกกับกรดอะซิติก และอันสุดท้ายก็คือแก๊ส อันนี้ตัวอย่างก็ที่เราหายใจอยู่ทุกวันก็คืออากาศ อากาศไม่ได้มีแต่ออกซิเจนนะ มันมีไนโตรเจน มันมีไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบหลัก เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ออกซิเจนประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่เหลือก็จะมีเป็นไอน้ำที่เป็น เอช ทู โอ ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีแก๊สเฉื่อยที่เรียกว่าอาร์กอนอยู่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และองค์ประกอบอื่นๆก็จะเป็นแบบแก๊สอื่นๆ แบบพวกคาร์บอนไดออกไซด์หรืออะไรก็ตามที่เหลือแล้วไม่เยอะ โอเค ต่อมา อันนี้ก็จะเป็นเรื่องตัวทำละลายกับตัวถูกละลาย ตัวทำละลายก็อย่างที่บอก มันจะมีได้แค่ชนิดเดียว เพราะฉะนั้นแล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าสารไหนเป็นตัวทำละลาย ในขณะที่สารอื่นๆเป็นตัวถูกละลาย โอเค ก็มาดูเลย มันต้องไล่ไปทีละ step ค่ะตรงนี้ อ่ะดูที่ condition หนึ่ง ตัวทำละลายมีสถานะเดียวกับสารละลาย อันนี้ก็จะแยกไม่ได้ยากเท่าไหร่ เหมือนที่บอกก็คือน้ำเกลือ น้ำเกลือคืออะไร น้ำเกลือก็คือน้ำบวกกับเกลือใช่ไหม ในขณะที่น้ำเกลือมันมีความเป็นของเหลวอยู่ แล้วก็น้ำก็เป็นของเหลว ในขณะที่เกลือเป็นของแข็ง เพราะฉะนั้นเราจะบอกได้ว่าตัวน้ำจะเป็นตัวทำละลาย ในขณะที่ตัวถูกละลายก็จะเป็นเกลือค่ะ อันนี้ condition แรกก็ดูง่ายๆแบบนี้ อ่ะ ต่อมาถ้าเกิดว่าเรามีสารที่มีมากกว่าหนึ่งชนิดที่มีสถานะเดียวกันกับตัวสารละลายล่ะ ก็จะต้องเข้าสู่ condition ที่สอง เราก็จะต้องเลือกสารที่มีปริมาณเยอะกว่าอีกสารหนึ่ง อ่ะฮะ มาดูตัวอย่างกันค่ะ อันนี้ สามข้อ ให้แต่ละคนลองคิดกันดูก่อน มีเรื่องของน้ำอัดลม แก๊สหุงต้ม แล้วก็เอทานอล หยุดวิดีโอไว้ก่อนก็ได้ แล้วก็ลองคิด ถ้าคิดเสร็จแล้วมาฟังเฉลยเลย โอเค ข้อแรกค่ะ น้ำอัดลม ประกอบไปด้วยน้ำ แก๊ส คาร์บอนไดออกไซด์ แล้วก็น้ำตาล อ่า น้ำอัดลมเป็นของเหลวถูกไหม ในสามอันนี้มีอะไรเป็นของเหลวบ้าง ก็จะเห็นได้ว่ามีแค่น้ำอย่างเดียวที่เป็นของเหลว เพราะฉะนั้นน้ำเป็นตัวทำละลายค่ะ ในขณะที่แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำตาลเป็นตัวถูกละลาย ข้อที่สอง แก๊สหุงต้ม ประกอบไปด้วยแก๊สโพรเพน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และแก๊สบิวเทน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แก๊สหุงต้มมีสถานะเป็นแก๊ส สารละลายเป็นแก๊ส แล้วก็สารด้านในมีอะไรเป็นแก๊สบ้าง คำตอบก็คือทั้งสองตัวค่ะ โพรเพน แล้วก็บิวเทน เพราะฉะนั้นคราวนี้เราก็ต้องเลือกตัวที่ปริมาณเยอะกว่าเป็นตัวทำละลาย ซึ่งนั่นก็คือโพรเพนค่ะ คำตอบข้อสองคือโพรเพนนะ และข้อสาม เอทานอล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันคืออะไร ขยายความก็คือเป็นเอทานอล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับน้ำประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เอทานอล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือพวกเอทานอลล้างแผลเนอะ ลักษณะของมันก็จะเป็นของเหลว เพราะฉะนั้นเอทานอลก็เป็นของเหลว น้ำก็เป็นของเหลว ดังนั้นเราต้องดูว่าอันไหนปริมาณมากกว่า ซึ่งนั่นก็คือเอทานอล เพราะฉะนั้นเอทานอลเป็นตัวทำละลายนั่นเอง โอเค อันนี้หัวข้อต่อมาเป็นเรื่องของ Universal Solvent ค่ะ ถ้าภาษาไทยคิดว่าน่าจะแปลเป็นตัวทำละลายสากล ก็คือตัวทำละลายที่สามารถละลายสารได้ค่อนข้างมากชนิด มากที่สุดในโลก นั่นก็คือน้ำนั่นเอง เพราะน้ำละลายได้หลายอย่างมากเลย อย่างเช่นน้ำละลายพวกเกลือต่างๆได้ เกลือไอออนิกต่างๆได้ ก็สามารถละลายแบบน้ำตาลหรือสารอะไรหลายๆอย่างได้เหมือนกัน แต่ว่าจริงๆแล้วก็ยังมีสารบางชนิดที่น้ำละลายไม่ได้ อย่างเช่นน้ำมัน นั่นสิ ทำไมกันนะ มาดูหลักการกัน หลักการอยู่ที่คำว่า like dissolve like ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกแรงระหว่างโมเลกุล อย่างเช่น ตัวน้ำมันเป็นสารไม่มีขั้ว ในขณะที่น้ำเป็นสารที่มีขั้ว คำว่า like dissolve like ที่หมายถึงก็คือ สารที่มีขั้วจะชอบละลายในสารที่มีขั้วเหมือนกัน ในขณะที่สารที่ไม่มีขั้วก็ชอบละลายในสารที่ไม่มีขั้ว ยกตัวอย่างก็อย่างเช่นน้ำจะสามารถละลายเกลือไอออนิกต่างๆได้ เพราะเกลือเหล่านี้เป็นสารที่มีขั้ว อย่างเช่นแบบ Na บวกกับ Cl ลบนะ มันมีขั้วของมันก็คือแบบเป็นประจุบวกกับประจุลบรวมอยู่ที่เดียวกัน ก็นับเป็นสารมีขั้ว เพราะฉะนั้นน้ำจะละลายได้ดี ในขณะที่น้ำมันเป็นสารที่ไม่มีขั้ว จะสังเกตเห็นว่ามันจะไม่มี partial บวกหรือ partial ลบในสาร เพราะฉะนั้นมันก็จะละลายในน้ำได้ไม่ดี แล้วก็ละลายเกลืออะไรได้ไม่ดีด้วย แต่น้ำมันก็จะละลายได้ดีในเฮกเซน เฮกเซนก็เป็นตัวทำละลายอย่างเช่นแบบนี้นะ หน้าตาของมันก็คือจะเป็นสายของคาร์บอน คาร์บอนหกตัวเรียงกัน ซึ่งมันก็เป็นสารที่ไม่มีขั้ว เพราะฉะนั้นมันก็จะละลายกับน้ำมันได้ดีค่ะ ต่อมาเข้าสู่ช่วง Fun Fact อันนี้มันมีสารชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าอัลเคฮิส เป็นสารสมมติที่นักเล่นแร่แปรธาตุเชื่อว่าจะสามารถละลายได้ทุกอย่าง โดยไม่ทำปฏิกิริยากับสารชนิดนั้นๆ ก็คือทำการละลายไปเลย ละลายทองก็ได้ ไม่ได้ทำปฏิกิริยาด้วย โดยที่กลไกที่เขาเสนอมาก็คือ ตัวอัลเคฮิสนี้ก็จะเป็นโมเลกุลชนิดหนึ่ง เข้าไปแทรกอยู่ในช่องว่างระหว่างโมเลกุลอื่นๆ ทำให้แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลของสารที่มันจะไปละลายหรือตัวถูกละลาย มันแยกออกจากกัน ทำให้ตัวถูกละลายละลายในสารละลายอัลเคฮิสได้ แล้วก็ลองมามองความเป็นจริงกันดู อันนี้เขาเสนอมาเมื่อประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ปีก่อนที่เขายังไม่ได้มีความรู้ทางเคมีมาก ตอนนี้ที่เรามีความรู้แล้ว เราก็จะรู้ได้ว่า สารแต่ละชนิดน่ะมันมีสภาพขั้วที่แตกต่างกัน และสารที่มีขั้วคล้ายๆกันก็จะชอบละลายกัน ในขณะที่สารที่มีขั้วต่างไม่ชอบที่จะละลายกัน เพราะฉะนั้นสารอัลเคฮิสมันจึงมีอยู่จริงไม่ได้ค่ะ เพราะว่าสมมติว่าอัลเคฮิสเป็นสารมีขั้ว มันก็จะไม่สามารถไปละลายสารที่ไม่มีขั้วได้เป็นต้นค่ะ ก็อันนี้เขาก็เสนอมาเล่นๆนะ แล้วก็มีคนมาบอกว่าอัลเคฮิสนี้สามารถเอาไปใช้ชุบชีวิตคนได้ด้วย อ่า ก็ที่เขาคิดคิดกันไปก็มีความคิดสร้างสรรค์ดีค่ะตรงนี้ โอเค ก็จบกันไปแล้วนะคะ มาดูสรุปกัน Summary ทั้งหมดนี้เราเรียนอะไรไปบ้าง สารละลายคืออะไร สารละลายคือสารเนื้อเดียวที่ไม่บริสุทธิ์ เกิดจากสารสองชนิดขึ้นไปมาอยู่รวมตัวกัน และสารละลายประกอบไปด้วยสองส่วนก็คือตัวทำละลาย จะเป็นสารที่มีสถานะเดียวกับสารละลาย หรือมีปริมาณมากกว่าตัวถูกละลาย และอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวถูกละลาย ก็คือสารที่ถูกตัวทำละลายทำให้กระจายไปทั่วๆในตัวสารละลายนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปสารละลาย ตัวทำละลาย และตัวถูกละลาย ส่วนคลิปต่อไปก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสารละลายอิ่มตัวและอิ่มตัวยิ่งยวด ก็อย่าลืมไปติดตามกันได้เลยนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่ามีใครมีคำถามก็สามารถไปติดตามทางช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆของ KVISdom แล้วก็โพสต์คำถามลง ดี เอ็ม ได้เลย ส่วนถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรแล้วก็ขอลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ สวัสดี บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย